สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ของ Rose on Train ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่สองที่ยังคงอยู่จังหวัดกาญจนบุรี เมื่อคืนภาพบรรยากาศในการแสดงแสงสีเสียง สัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควเป็นยังไงกันบ้างคะ มีทั้งคุณทวด เจ็ดหนึ่งสาม แล้วก็คุณปู่ สี่ศูนย์สี่สี่ ทำหน้าที่ในการลากจูง คนที่เข้ามาเที่ยวงานสะพานข้ามแม่น้ำแควเยอะมาก เนื่องจากคนเยอะก็เลยไม่ได้เดินดูสถานที่ช่วงสะพานข้ามแม่น้ำแคว เช้าวันนี้ก็มาอีกรอบค่ะ ที่เห็นจอดอยู่ก็จะมีทั้งรถจักรไอน้ำและรถรางเฉพาะกิจช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง สะพานแควใหญ่ พอเดินเข้ามาในสะพาน เดินบนสะพานก็จะมองเห็นวิวทิวทัศน์ สุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ มีทั้งแพร้านอาหารเยอะแยะเต็มไปหมด วันนี้ก็จะพาทุกคนไปนั่งเรือชมวิว สองฝั่งของแม่น้ำแคว ไปดูดดื่มบรรยากาศด้วยกันค่ะ คลิปนี้ก็จะไม่ได้ใส่ดนตรีประกอบ เพราะว่าอยากให้ทุกคนเห็นความเป็นธรรมชาติ แล้วก็สองฝั่งของแม่น้ำแควจริงๆ ไปนั่งเรือชมเมืองกาญจนบุรีกันจุดที่เห็นก็จะเป็นที่นั่งของผู้ที่มาชมงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควค่ะ ที่มองเห็นเป็นสะพานแก้ว นั่นคือสกายวอล์ก ที่เป็นจุดเช็คอินและชมวิวในแม่น้ำแคว ตัวสะพานจะยื่นมาถึงเกือบกลางแม่น้ำเลยค่ะ มองวิวทิวทัศน์ได้สวยงามมากๆ ขณะที่ล่องเรือเราก็จะเห็นพวกเรือนแพน้อยใหญ่ข้างแม่น้ำแคว สวยงามจริงๆค่ะ หากใครที่อยากจะเที่ยวใกล้ๆกรุงเทพแนะนำเลยกาญจนบุรีนี่แหละ จะมาเป็นรถยนต์ส่วนตัวครอบครัวก็สะดวก หรือจะมารถไฟก็สบายๆ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีออกจากสถานีกรุงเทพ หรือวันธรรมดาก็ขึ้นจากสถานีธนบุรีก็สะดวกค่ะ สำหรับส่วนตัวก็นั่งรถไฟมาค่ะ นั่งขบวนรถธรรมดาที่ สองห้าเจ็ด จากธนบุรี เจ็ดโมงสี่สิบห้านาที มาลงที่สถานีกาญจนบุรี เสร็จแล้วก็สามารถที่จะเดินเที่ยว ท่องเที่ยวหรือมีรถสองแถว มีรถรับจ้างก็สามารถที่จะสอบถามราคาได้ จอดอยู่หลังสถานี กาญจนบุรี เมื่อมาถึงตรงนี้ก็จะขอพักเสียงก่อน จะให้ทุกคนฟังเสียงเรือกระทบน้ำ ดูดดื่มไปกับสองฝั่งแม่น้ำแคว จุดนี้เป็นบริเวณที่จะกลับลำของเรือ การนั่งเรือก็จะใช้เวลาครึ่งชั่วโมงค่ะ ห้าร้อย บาท สำหรับใครที่มาก็ลองสอบถามราคาดูได้ พอขึ้นฝั่งมาก็จะเดินชมบรรยากาศและถ่ายรูปสักพักเพื่อที่จะรอรถไฟกลับกรุงเทพ แต่กองทัพต้องเดินด้วยท้อง เดี๋ยวจะแวะหาของทานก่อน และกลับมารอรถไฟที่นี่หากพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่ชอบในคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ